ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับจอสค่ะ Jossy Berry ค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่จอยจะมาทำการเห่อแกะกล่องนั่นเองนะจ๊ะทาดา และตอนนี้นะคะน้องๆก็อยู่กับพี่จอยเรียบร้อยแล้วนะคะ คือว่าแบรนด์ที่พี่จอยจะมาเห่อแกะกล่องในวันนี้เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ คือเขาเป็นแบรนด์นาฬิกานะคะจากทางฝั่งยุโรปนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ FILIPPO LORETI นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ถ้ายังจำได้นะคะพี่จอยเคยรีวิวนาฬิกาของเขานะคะ คือจะบอกว่าเขาทำนาฬิกาออกมาได้คุณภาพดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางแบรนด์เขาได้ launch ตัว Product ใหม่นั่นก็คือเป็นลายของพวก accessory ก็จะมีสร้อย มีกำไลแขนอะไรพวกนี้นะคะ ต่างหูอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เลยส่งอีเมลมาหาพี่จอยอีกทีนึงเพื่อที่แบบว่าอยากจะส่งของมาให้ แล้วก็ให้พี่จอยเนี่ยเป็นคนเลือกว่าแบบอยากได้อะไรบ้างค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยพี่จอยได้เลือกทั้งจิวเวลรี่นะคะที่ออกใหม่ของเขาแล้วก็มีนาฬิกาของเขาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวนาฬิกากันก่อนเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขานะคะนี่ก็จะเป็นกล่องของนาฬิกานั่นเองนะจ๊ะจะมาเป็นลักษณะกล่องสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้นะคะจะเขียนว่า FILIPPO LORETI นะคะก็จะเป็นชื่อแบรนด์นี่นะคะเขาก็จะมี ตัวนี้มาให้ด้วยเป็นคล้ายๆซองนะคะซองการ์ดเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะจ๊ะทาดานี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นเหมือนกับว่าใบรับประกันนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆ การ์ดนะคะ authenticity card แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นใบรับประกัน แล้วก็มี instruction บอกไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ผ้านะคะเอาไว้เช็ดทำความสะอาด เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกากันเลยดีกว่าทาดานี่เลยค่ะ พอเปิดออกมาแล้วนะคะ ข้างในก็จะเจอกับนาฬิกาของเขานะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Venice Moon Phase นะคะ ก็เดี๋ยวพี่จอยจะซูมให้ดู product กันใกล้ๆนะคะ ซึ่งสีที่พี่จอยเลือกมาในครั้งนี้นะคะ จะเป็นสีเงินนั่นเองนะคะ จะเป็นสีเงินแล้วก็หน้าปัดสีขาวแบบนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าดูจาก detail ข้างล่างตรงนี้นะคะ คือเขาจะมีบอกด้วยว่าวันนี้เป็นวันที่แบบมีพระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันเก๋มากแล้วก็ราคาในหน้าเว็บไซต์นะคะนี่พี่จอยกำลังเช็คราคาให้เพื่อนอยู่นะคะ ก็คือราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 9,190 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ในเว็บไซต์เขาลดอยู่ 40% นะ แต่ว่าพี่จอยมีส่วนลดที่เป็นโค้ดรหัสของพี่จอยเองนะคะ คือ JOSSY15 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ละกันนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตามไปซื้อนะคะ สามารถใส่รหัสของพี่จอยเพื่อที่จะได้ discount ลงไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะได้ส่วนลด 15% นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยดีกว่านะคะ ว่าพอใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ก็สวยหรูดูแพงนะคะ คือพี่จอยรู้สึกว่าสีนี้เนี่ยมันได้ความแบบความเรียบหรูนะคะ ความแบบว่าดู สบายๆ แล้วก็สามารถใส่ได้ทุกวัน match กับเสื้อผ้าได้ง่ายด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเรามากันที่อีก 2 ชิ้นนะคะ นั่นก็คือจิวเวลรี่ของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะสุ่มเปิดนะ ซึ่งไม่มั่นใจว่ากล่องนี้เป็นอะไร แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า ทาดา นี่เลยจ้า พอเปิดออกมาเนี่ย ก็จะเจอกับเป็นซองกำมะหยี่นะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็มีชื่อแบรนด์นะ เขียนไว้ตรงซองเนาะทาดา อันนี้จะเป็นสร้อยแขนนั่นเองนะคะ ทุกคนจะเป็นกำไลแขนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า ชิ้นนี้เนี่ยของเขาจะเป็นวัสดุที่ใช้เนี่ยเขาจะเป็นเงินนะคะ เป็นเงินแท้ แต่ว่าที่เคลือบอยู่ข้างนอกเนี่ยจะเป็นทอง 14K นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาใช้วัสดุที่คุณภาพดีเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จอยจะลองใส่ให้เพื่อนดู คือ detail ของเขานะคะ ก็จะมาเป็นแบบลูกกลมๆเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่จอยคิดว่าเราสามารถที่จะใส่เดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะเอามา match กับกำไล ชิ้นอื่นที่เรามีอยู่แล้วในคอลเลกชันก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ พอใส่ออกมาแล้วก็จะได้อะไรประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยอ่ะ พี่จอยมีความรู้สึกว่าแบบมันไซส์กำลังดี คือไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ความทองอ่ะ เป็นทองที่แบบแวววาวอ่ะ ดูแพงมากๆเลยนะคะ เหมือนทองจริงมาก โอเค มากันที่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าชิ้นเมื่อกี้เป็นกำไลแขนนะคะ ชิ้นนี้ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นสร้อยคอนั่นเองนะคะ ก็แพ็กเกจของเขาก็จะมาเป็นซองกำมะหยี่ข้างในนี้เหมือนกันเลยนะจ๊ะ พอแกะออกมานะจ๊ะทาดา นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยทองนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จอยให้ดูกันใกล้ๆก่อนค่ะ คือจะมาเป็นรูปแบบโซ่แบบนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากสร้อยแขนที่พี่จอยเลือกมานะคะ อันนี้ก็สำหรับใส่แบบนี้เลยนะคะ คือเราจะใส่เดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะ match กับ accessory ที่เรามีอยู่ก็ได้ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยจะเป็นแม่กุญแจหลุยส์วิตตองนะคะ ที่พี่จอยได้มาจากกระเป๋าหลุยนะคะ ซึ่งพี่จอยคิดว่าเราสามารถที่จะเอามา match กันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เห็นปะ เวลาใส่ก็จะได้ลุคที่แบบว่ามีความแบบดูเท่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะใส่เดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะลองใส่เดี่ยวๆให้เพื่อนดู ตัวนี้วัสดุก็จะเป็นเงินแล้วก็เคลือบทอง 14K เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีความแบบยาวนิดนึงนะคะ อันนี้คือพี่จอยพยายามแบบใส่ให้สั้นที่สุดแล้วนะคะก็จะได้อะไรประมาณนี้เนาะ สวยนะ ส่วนตัวแล้วพี่จอยรู้สึกว่ามันเส้นมันไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะกำลังดีเลยนะจ๊ะ พอใส่ออกมาแล้วก็จะได้ลุคแบบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากแบรนด์ FILIPPO LORETI ไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Da-ba-ba-da. Da-ba-dee-ya-dee-ya. Da-ba-ba-da. Da-ba.